สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับแปลงขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบ ตารางวาอยู่ที่ตำบลปงยางคก อำเภอห้างฉัตรจังหวัดลำปางนะครับ ตัวนี้ก็อยู่ใกล้ๆกับบ้านปงเหนือ เอ่อ แล้วก็วัดปงเหนือด้วย เอ่อ ตัวที่ดินก็อยู่ติดกับถนนลาดยางสายหลัก มีเพื่อนบ้าน เอ่อ มีไฟฟ้าแล้วก็ มีน้ำประปาด้วยนะครับ ก็ตัวน้ำประปาก็เอ่อมีมิเตอร์รอไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ก็ มิเตอร์อยู่ตรงนี้ ตัวที่ดินก็อยู่ติดกับถนนสายหลักนี่เลย ก็เดินทางสะดวกนะครับ มาจากลำปางแป๊บเดียวนะครับ ประมาณ สักยี่สิบนาทีได้ ตัวนี้ก็ติดติดกับถนนสายนี้เลย เพื่อนบ้านก็ หลังนี้นะครับ แล้วก็ ตัวที่ดินก็ไม่ได้อยู่ในชุมชนที่พลุกพล่านเกินไปนะครับ ก็อยู่ ออกมาจากชุมชนประมาณ หกถึงเจ็ดร้อย เมตร เดี๋ยวสักครู่หนึ่งเดี๋ยวผมขึ้น มุมสูงให้ดูนะครับ ว่าชุมชนนี้อยู่ประมาณไหน อันนี้ที่ดินก็อยู่ตรงนี้ อันนี้ถนนสายหลักที่เรา บอกไปเมื่อกี้นะครับ อันนี้ตามถนนสายหลักขึ้นมานะฮะ ก็ ออกจาก บ้านมานะครับ ถึงสี่แยกนี้ก็จะเลี้ยวซ้ายนะครับ เลี้ยวซ้ายตามถนนลาดยางเส้นนี้ไป สักครู่หนึ่งก็จะถึงตัวบ้าน ปงเหนือ จากบ้านปงเหนือไปเนี่ยอีกสักประมาณสักหนึ่งกิโลเมตรนะครับ ก็จะ ไปถึงถนนสายหลักเส้น ห้างฉัตรเกาะคาเส้นนั้นนะสี่แยกตรงนั้นนะครับ ก็จะมี วัดปงยางคกอยู่มีเซเว่นอีเลฟเว่น อะไรต่างๆนะครับ ตลาดอยู่ตรงนั้น อันนี้ก็ตัว บริเวณบ้านปงเหนือ วัดปงเหนือนะครับ ก็อยู่ใกล้ๆกับที่ดินนะครับ ตัวที่ดินก็อยู่ถัดออกไปสักหน่อยหนึ่ง อันนี้ก็ให้เห็นบรรยากาศรอบๆนะครับ นี่ก็ อันนี้หน้าฝนนะครับ ก็วิวกำลังสวยนะครับ นี่ก็บริเวณบ้านปงเหนือ วัดที่เห็นอยู่ตรงกลางก็คือวัดปงเหนือ ตัว บ้านนะครับ ก็อยู่ถัดไปนิดเดียวนะครับ เดี๋ยวจะวน กลับไปที่ตัวที่ดินแล้วนะครับ ก็ข้ามเขาลูกนู้นไปนะครับ อันนั้นก็เดี๋ยวจะข้ามไปที่จังหวัดลำพูน จังหวัดเชียงใหม่ ก็จากนี้ไปลำพูน ไปเชียงใหม่ไม่ไกลนะครับ ไปเชียงใหม่นี่ประมาณหนึ่งร้อยกิโลเมตร ลำพูนก็ สักประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ กิโลเมตรก็ถึงละ ประมาณหนึ่งชั่วโมงเดินทาง ในวัดปงเหนือนะครับ ก็ตามถนนเส้นนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ก็ ตัว ที่ดินก็อยู่ตรงบ้านหลังสีขาวที่เราเห็นในภาพเนี่ยครับ อันนี้เป็นถนนลาดยางนะครับ แต่ว่าเส้นลาดยางที่เราเห็นในภาพตัวนี้นี่เป็นสายรองนะครับ ทะลุระหว่าง หมู่บ้านนะครับ แต่ว่าตัวที่ ผ่านตัวที่ดินตัวนั้นนี่เป็นถนนสายหลักนะครับ สายหลักอีกเส้นหนึ่งว่าอย่างนั้นเถอะเพราะว่าสายหลักอีกเส้นหนึ่งเนี่ยจะเป็นเส้นที่ เกาะคา กับอำเภอห้างฉัตร อันนี้ตัวที่ดินก็อยู่ติดกับบ้านหลังนี้ หลังสีขาวนี้นะครับ ฝั่งตรงข้ามก็มีเพื่อนบ้าน ถัดไปก็มีเพื่อนบ้านอยู่อีกก็ ครับแปลงนี้ก็เหมาะสำหรับการ ปลูกบ้านนะครับ เพราะว่าแปลงแปลงเขาแปลงไม่ใหญ่เนาะน่าจะ ทำที่พักอาศัยอะไรอย่างเงี้ยน่าจะเหมาะกว่านะครับ ก็ จะทำงานในลำปางนะครับ แล้วก็ มา ปลูกบ้านอยู่แถวนี้นะครับ ก็เดินทางไม่ไกลเท่าไหร่ ยังพอได้อยู่ แล้วก็ ราคาก็ ไม่ ถูกไม่แพงนะครับแปลงนี้นี่ก็ยกแปลง สามแสน บาทเท่านั้นเอง ตกตารางวาละ สองพัน บาทเท่านั้นนะครับ ก็ ราคาค่อนมาทางถูกแล้วล่ะนะฮะผมว่า นี่เพื่อนบ้านเขาก็ ของเขานี่น่าจะสามร้อยตารางวานะครับ น่าจะน่าจะใช้สองพล็อตมาปลูกนะฮะแต่ว่าของเรานี่เหลือพล็อตเดียวแล้วพล็อตสุดท้ายนะครับ ก็ อันนี้นะครับอันนี้มองจากด้านในนะครับ ออกไปที่ถนนนะครับ ด้านขวามือนี่เป็นเพื่อนบ้านนะครับ ทางด้านหลังนี่ก็จะ มีรั้วนะครับ ของ เพื่อนบ้านนะครับ ข้างหลังเนี่ยปลูกหญ้าเลี้ยงวัวอยู่นะครับอันนี้เขาเลี้ยงวัวอยู่นะ แล้วก็อีกด้านหนึ่งนะครับ ด้านหนึ่งถ้าเราหันหน้าไปที่ถนนเนี่ยนะฮะทางด้านซ้ายมือนี้ มีกฐินนรงค์อยู่ทางนี้นะครับ อันนี้ก็มีรั้วชัดเจนนะครับ แนวรั้ว แนวรั้วแนวเขตนี่ชัดเจนมาก นะครับ ก็ให้เห็นบรรยากาศคร่าวๆประมาณนี้นะครับ ถ้าหากว่าสนใจยังไงก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ ยินดีให้ข้อมูลครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ